กราบสวัสดี
สวัสดีแม่แม่ลูกนางทุกท่านด้วยนะคะ ดีใจมากเลยที่เห็นแม่แม่มาเข้าสู่ อ้อมกอด บ้านโฮมฮักบ้านอีสานโฮมฮักหลังน้อยของลูกๆ
บ้านกาฬสินธุ์ เรียกเรียกว่าอะไรนะคะแม่ บ้านโฮมฮัก
บ้านอีสานโฮมฮัก
บ้านอีสานโฮมฮักรักกัน
รักเด็กดอย
รักเด็กดอยบ้านอีสานโฮมฮักรักเด็กดอยนะเชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะก็ อย่างที่โอเกริ่นเมื่อกี้นะคะคุณแม่ก็คือว่างานนี้ตอนแรกอ่ะ จะจัดเป็นงานปิดนะคะแล้ว ที่มาที่ไปยังไงคะถึงได้เปิดให้แม่ๆได้มาร่วมรับประทานด้วยอาหารด้วยกันได้มารับฟังเพลง เด็กดอยด้วยกันนะแม่ชอบเรียกเด็กดอยนะโอเรียกเด็กดอยได้ด้วย <laughs> อ่าอ่าโอเคนะก็ขอเรียนถามคุณแม่นิดหนึ่งว่ายังไงนะคะที่จัดงานนี้ขึ้นมา
สำหรับที่ที่จัดงานนี้นะคะคือจุดประสงค์ก็คือ อยากให้กำลังใจลูก เนื่องจากว่าแม่เนี่ยได้ตามลูกมา เป็นเวลาห้าปีแล้วก็ไม่อยากพูดคำว่า ตามมาหลายปีนะเพราะว่า เคยคุยกับลูกว่า
ส่วนส่วนมากจะห้าปีนะเหมือนเหมือนกัน
ใช่ก็ห้าปีขึ้นค่ะคือเป็นเป็นแม่เก่ามากๆไม่ใช่แม่ <laughs> เป็นแม่เก่ามากๆก็คือ
แม่แม่วันนี้มีแม่ใหม่ไหม
มีแม่ใหม่มาเยอะค่ะแม่ที่ยังไม่ได้ ไม่เคยเห็นตัวตนตัวจริงๆของลูกนี่
ทราบมาว่าวันนี้มีท่านสสมาด้วย หรือเปล่ายังไม่มาใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่น่าจะยังไม่มา
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ก็ที่มาของการจัดงานนี้ก็คือเราอยากอยากรับขวัญของลูกด้วยเสร็จแล้วทีนี้ของแม่ก็เป็น เรือจ้างวางพายเนาะอยากจัดให้ลูกได้พบปะ กับแม่แม่ ให้มาร่วมสังสรรค์กินข้าวด้วยกัน
ค่ะนี่คำถามแรกแล้วก็เห็นตอนแรกว่าจะเป็นงานปิด แล้วแต่แม่ก็แบบว่าเปิดเพราะว่าโอ้เมื่อคืนหนูก็ถามแม่ว่าแม่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแม่จ่ายเองหมดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เพราะว่าคือโดยปกติแล้วจัดงานอ่ะจะเก็บหัวละพันหัวละห้าร้อยเพื่อจะจ่ายค่า โรงแรมค่าอาหารแต่นี่ก็คือก็คือโอ้ว่าจัดงานมาเยอะ ค่าใช้จ่ายในการที่เราจัดงานในโรงแรมเนี่ยนะมันก็โอ้มันก็เทียบกับว่าไปนั่งปูเสื่อไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม <laughs> มีทั้งโต๊ะมีทั้งเก้าอี้นวมที่ให้ทุกท่านได้นั่งสบายๆนะคะคือคุณแม่ ตรงนี้ทำไมถึงเปลี่ยนว่าก็คือมีอาหารมีอยากจะให้แม่ๆมา มาด้วยกันงานนี้ค่ะแม่เป็นยังไงคะ
ก็คือคืองานนี้นะแม่เพนอยากชี้แจงนิดหนึ่งนะคะว่า เราไม่ได้จัดงานในรูปแบบงาน meeting ที่ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่าย ก็เพราะว่ามันเป็นงาน งานฉลองเกษียณของตัวเองด้วย แล้วก็มันตรงวันเกิดด้วย ก็อยากจะขอบคุณแม่ๆที่ติดตามลูกอยากให้แม่ๆได้มีโอกาสได้มาร่วมสนุกกับลูกๆนะคะ คือพูดถึงแล้วก็มันเป็นงานส่วนตัวเนาะเราไม่ได้จัดเป็นแบบงาน meeting ที่ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายแม่ๆก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียใจนะคะไม่ต้องนอยกันนะคะ
มีมีบอกว่าไม่ต้องเสียใจด้วยนะเออนะอย่างนี้ก็มีอะ
ไม่แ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 ม่หลายท่านไม่ได้จ่ายตังค์ก็บอกว่าแม่อยากจ่ายตังค์ก็บอกขอขอบคุณมากๆเลยแม่ในส่วนที่จ่ายเนี่ยถ้าแม่แม่ ก็เป็นการให้กำลังใจลูกกันแล้วกัน เพราะว่ามัน มันเป็นงานส่วนตัวเนาะแม่เนาะมันไม่ใช่เราจัดในรูปแบบของงาน meeting นะคะก็อยากชี้แจงให้เข้าใจตรงนี้นิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ปลาบปลื้มมากที่สุดและไม่คิดว่าแม่แม่แม่จะรักลูกชายมากถึงขนาดนี้แม่เพียเห็นแล้วปลื้มใจแทนลูกค่ะ
ค่ะเห็นปลื้มใจตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> นะคะเพราะว่าอย่างนี้โอเข้าใจนะคือเวลาจัดงานเนี่ยแม่งานจะเหนื่อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นสัมผัสหลายๆคนเพราะว่าโออะโอจัดแบบว่า organize มาเจอดารามาเป็นร้อยอย่างเงี้ยนะคะก็มีความเข้าใจว่าการจัดงานแต่ละงานไม่ว่าจะก่อนเตรียมงานไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะ รายละเอียดงานต่างๆเนี่ยจะเยอะมากแล้วคุณแม่ก็บอกโอนะว่าคือแม่ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากแต่จริงๆแล้วโอ้ยแบบเหนื่อยมากค่ะนะเห็นเมื่อวานเดี๋ยวไปรับอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวรับโทรศัพท์เดี๋ยวก็เดินมาทางนี้โอคิดว่าแม่เนี่ยเดินมาเนี้ยประมาณแปดสิบรอบได้เลยนะ <laughs> แล้วก็เดินขึ้นไปฝั่งที่พักไปอย่างเงี้ยนะคะก็คือเห็นเห็นแล้วเหนื่อยแทนค่ะนะคะแต่วันนี้พอเช้ามานี่เป็นยังไงคะ หายเหนื่อยไหมหรือยังต้องเจอหน้า เด็กดอยก่อนหรือว่าไง
ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังเซอยู่นะแม่เพราะเมื่อคืนนี้ตื่นเต้นไม่ได้นอนเลยนอนไม่หลับ
เข้าใจเหมือนเหมือนธีมประมาณเจ้าสาวอะเออธีมแบบว่าเจ้าสาวที่ต้องเตรียมงานเจ้าบ่าวต้องเตรียมงานเนี่ยโอ้เข้าใจเลยงาน meeting แต่ละงานเนี่ยเจ้าภาพจะเหนื่อยนะคะก็ อย่างที่โอบอกว่าขอแค่ให้ทุกท่านมาร่วมงานมีความสุขมีความสนุกนะคะแล้วก็มีรอยยิ้มให้กันแค่นั้นเองนะคะอ้าวมาสองคำถามที่นะคะโอจะลงไปถามทุกๆท่านด้วยนะคะโอยื่นไมค์ให้ใครเนี่ย ท่านนั้นต้องต้องบอกสองความรู้สึกนี้แต่ก่อนที่จะลงไปข้างล่างเพราะอย่างนี้คือธีมนี้ โอคิดเมื่อคืน โอเคเมื่อคืนว่าเอ๊ะรู้เมื่อเมื่อเย็นว่าคุณแม่อาจารย์บอกว่า เออไม่มีการแสดงนะน้องโอ แล้วก็แม่แม่จะมาประมาณสิบโมงอ่ะโอก็เลยเอ๊ะยังไงดีนะแล้วมีการจับรางวัลแม่แม่เพราะว่าปกติอะ ถ้าจัดงานลักษณะนี้ก็ถ้าจะดึงเวลาได้ก่อนที่จะเจอนักร้องเนี่ยเราก็ต้องมีการจับรางวัลกันนะคะแต่ว่า คุณแม่บอกว่า เออไม่มีไม่มีการจับรางวัลเพราะว่างานนี้เราก็ไม่ได้เก็บอะไรเนาะนะแล้วค่าใช้จ่ายส่วนมากก็จะเป็นค่าฝากเลี้ยงค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ โอก็เลยคิดว่า ไหนๆเราก็มารวมกันอยู่แล้วเราก็หัวใจเดียวกันหัวใจรักเด็กดอยหัวใจรักน้องนันเหมือนกันเราก็เลยว่าอ่ะช่วงเวลานี้โอก็คิดตีมเมื่อคืนว่าโอเคเพื่อไม่ให้แม่แม่เหงาโอก็จะถามท่านอาจารย์ก่อนแล้วคำถามสองคำถามนี้จะลงไปถามท่านเหมือนกันนะคะจะลงไปถามท่านเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวจะรบกวนให้นะคะกล้องแพนไปที่ตอบคำถามด้วย <laughs> นะเดี๋ยวแม่ดากำลังถ่ายรูปอยู่แม่ดาบอกเอ้ยได้ยินอยู่นะโอ้เดี๋ยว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 ขอสวยแป๊บหนึ่งนะอ่ะสองคำถามนี้นะคะสองคำถามนี้นะคะคำถามแรก เจอเด็กดอยหรือเจอน้องนันเนี่ยนะคะครั้งแรกที่ไหน และมีความรู้สึกยังไงคะแม่
ค่ะที่ ที่ติดตามน้องนันมาตั้งแต่ลูกเริ่มเข้ารอบออดิชั่นแล้วค่ะแต่เราไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ากลุ่ม เพราะว่า หนึ่งเราติดภารกิจคือเรายังมีหน้าที่ในการสอนลูกๆอยู่ที่โรงเรียนเนาะก็หลังจากช่วงเย็นเรากลับบ้านเราก็ได้ติดตามลูกตลอดแต่พอดีมีโอกาสที่แม่แม่ แม่แม่ เอฟ ซี จัด งาน meeting ให้ลูกที่จังหวัดขอนแก่น ก็เลยชวนเพื่อนว่า พาไปลูกพาไปดูลูกตัวเป็นๆสักครั้งได้ไหม
ตัวเป็นๆ
ตัวเป็นๆขอไปดูลูกตัวเป็นๆวันนั้นติดงานเลี้ยงรุ่นด้วยเสียสละงานเลี้ยงรุ่นเพื่อที่จะไปดูลูก
โอ้หลายๆคนเป็นอย่างนั้น
นะคะ ได้กอดครั้งแรกที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ได้กอดครั้งแรกที่จังหวัดขอนแก่นอ่ะ
เกือบไม่ได้กอดเนาะได้กอดอยู่นิดนึง
ยังยังอยู่คำถามที่หนึ่งนะแม่ รู้สึกยังไง รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าที่เราเห็นลูกนะ เราดูใน วี ที อาร์ ของลูกแล้วนะ เป็น เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่น่าสงสารมากๆมันก็เหมือนกับชีวิตของแม่เพนตอนเด็กๆนะคะ เห็น วี ที อาร์ ลูกแล้วนั่งร้องไห้อยู่หน้าทีวีนะ ทำไมเรา ทำไมเราถึงมีสายใยรัก กับเด็กคนนี้ แต่เราได้ดูลูกมานานๆมันมีความประทับใจว่าเรารักลูกเพราะลูกเป็นตัวตนของลูก ไม่ใช่เพราะรักเขาเพราะเขาเป็นศิลปิน
ใช่ค่ะอืม
รักในความรักในความเป็นตัวตนของลูก
รักในความเป็นเขา เขาคือนันอนันต์ค่ะนะคะเอาคำถามที่สองเลยนะคะเดี๋ยวแม่เมื่อย <laughs> คำถามที่สองนะคะเจอครั้งสุดท้ายไม่ใช่งานนี้นะเจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ
ที่ได้เจอลูกชายครั้งสุดท้ายอยู่ที่อำเภอวังทองค่ะ แม่แม่ท่านไหนที่ไปวังทองบ้างคะขอมือด้วย เราไปแต่เราเราไปแต่เราไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย
อ๋อ
เจอลูกครั้งสุดท้ายที่อำเภอวังทองค่ะ พิษณุโลก
วังทองพิษณุโลกที่อ๋อที่เป็นโดมขาวๆอ่าฮะ
ค่ะ
โอ้นึกว่าไปปูเสือที่นู่นกับเขา ไม่คือโอ้ประทับใจงานปูเสือมากเลยอ่ะไม่นึกว่าแม่แม่จะแบบว่าขนาดนี้นะเออไปปูเสือนะไปปูเสือนั่งนั่งดูศิลปินอ่าโอเคนะคะก็ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพงานวันเกิดวันนี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์
ขอบคุณแม่ มากนะคะ
แล้วก็จะถือโอกาสจะเมื่อยไหมคะถ้าจะเดินลงไปกับโอสองคนแล้วก็ยื่นไมค์
ได้
ให้กับเราให้กับคนที่เราหมายตา
ได้ค่ะ
ถามคำถามสองข้อนี้นะคะก็คือเจอน้องนันครั้งแรก เมื่อไหร่ รู้สึกยังไงนะคะครั้งแล้วก็ล่าสุดที่ไหนแล้วเป็นยังไงบ้างเออนะป้าแม่นะคะเพราะว่าเรานะคะก็มีหัวใจดวงเดียวกันรักคนคนเดียวกันวันนี้มาเจอกันเพราะมีอันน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 ะคะเราก็เลยว่าในเมื่อเราไม่มีนะคะการแสดงให้ชมเราก็ให้แม่ๆนี่แหละค่ะให้แสดงให้ลูกชมแสดงให้กับนะคะ แม่แม่ทางบ้านชมแม่แม่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าที่ไหนก็ตามตอนนี้ที่ดูอยู่ฮ่องกงหรือว่าที่ไหนก็ตามนะเอาแม่หมายตาเลยนะคำถามสองคำถามนี้อยากให้ใครเป็นผู้ตอบนะคะจะได้แบบเวลาพอดีกับที่น้องนันจะมานะสิบนาทีนี้แม่หมายตาเลยแม่ คนไหน คนไหนอะ คนไหนเอ่ย อันนี้ใครเอ่ยนะสวยเชียวนะสวยเชียว แล้วแต่แม่เลย
แม่เพนขอส่งไม้
ขอส่งไมค์อ่ะคำถามแรกค่ะคุณแม่ค่ะเหมือนที่โอถามอาจารย์บำเพ็ญด้านบนเลยนะคะว่าเจอน้องนันครั้งแรกที่ไหนและรู้สึกยังไงบ้าง
เจอครั้งแรกที่เจเจค่ะตัวจริง
คุณแม่แนะนำแนะนำตัวเองก่อน
สุนันทาชาญชัยค่ะสระบุรีค่ะ
อ๋อคุณแม่สุ
นันทา
สุนันทาสระบุรีค่ะ เนี่ยแล้วก็แบบว่าเหมือนมิสแกรนด์นะ <laughs> เหมือนมิสแกรนด์อ่ะค่ะเชิญค่ะคุณแม่
เจอครั้งแรก ที่เจเจค่ะแต่ว่าติดตามตั้งแต่เริ่มประกวดเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้ากลุ่มยังไงก็
เจเจมอค่ะแม่อ๋อที่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ กรุงเทพเห็นกรุงเทพมันใกล้สระบุรีก็ ได้ไปคนเดียวเลย
ไปคนเดียวเลยเหรอคะแล้วห่างจากบ้านกี่กิโล
จ้ะ ก็ ร้อยกว่ากิโลเอง
เอง
จ้ะ
อืมคนเดียวเลยไปกลับก็สองร้อยนะแม่
จ้ะ จ้ะ
อืมค่ะ
ก็ อาศัยแท็กซี่อย่างเดียว
โอ้แท็กซี่ร้อยกิโล
ไม่ไม่นั่งรถตู้ไปแล้วก็ไปลงเออ
อ๋อค่ะแม่
แล้วก็ลงลงกรุงเทพนี่แหละแล้วก็ต่อแท็กซี่ เพราะว่าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้ากรุงเทพนานยี่สิบกว่าปีแล้วไม่ได้เข้า
ค่ะคุณแม่มองมองแม่ดาก็ได้ค่ะ
จ้ะ
จะได้บอกทั่วประเทศว่ารู้สึกยังไง
พอเห็นตัวจริงแล้วน่ารักมากรูปร่างไม่ใหญ่โตเท่าไหร่กระทัดรัดแล้วก็นิสัยดีมากเลยค่ะ
น่าพกพา
จ้ะ ตั้งแต่นั้นมาก็ติดตามมาตลอดเลยมีงานที่ไหนก็ไป แต่ว่ามาหยุดระยะช่วงที่ตัวเองไม่สบายเท่านั้นเองสามเดือนไม่ได้เจอหน้าลูกเลย
อันนี้ประเด็นสำคัญนะคะนี่ว่าคือไหวไปนะคะอยากให้ทุกท่านไปมีความสุขเวลาเดินทางก็แวะไหว้พระไปเที่ยวไปเรื่อยๆนะเราไม่ได้มีโอกาสขนาดนี้บ่อยๆนะคะพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ก็ได้หรือ
ที่หายไปเพราะเป็นสโตรกค่ะ
อะไรนะคะแม่
ที่หายไปเพราะเป็นสโตรกโรคสโตรก
เป็นสโตสโต
มันดีมันดีขึ้นแล้ว
ที่มันฮิตใช่ไหมคะแม่อ๋อ
ตอนนี้เดินได้ดีขึ้นแล้วเพราะมาหาหมอนันบ่อย
อ่ะ <laughs> มาหาหมอนันนะคะหมอนันรักษาเยียวยาได้หลายๆคน โอ้เคยรู้จักคนที่เป็นซึมเศร้า ซึมเศร้าอันนี้เพื่อนในในเฟซด้วยใน ติ๊กต็อก ด้วยเขาบอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า เขามาติดตามหมอนันเขาดีขึ้นนี่จริงๆนะ จริงๆนะคะนี่เป็นเรื่องจริงนะคะอ่ะคำถามที่สองค่ะแม่ เจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ที่เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีที่ไปปูเสืออ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแม่แม่นั่งยังไง
ที่ที่ที่แล้วอีกครั้งที่กรุงเทพลืมไปที่กรุงเทพ บังหลุดแล้วค่ะ นะ
เป็นยังไงคะบรรยากาศวันนั้นสนุก
เออ สนุกค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปเต้นเพราะ ตัวไม่สังขารไม่อำนวย
วันนี้แม่ต้องลุก วันนี้แม่ต้องลุกไปรำโรงรำวงนะคะทุกทุกท่านต้องลุกเป็นรำวงช่วงที่ลูกมา อ่ายังมีเวลาสิบนาทีไม่แน่ใจว่าน้องนันมาหรือยังอีกสักสองสามท่าน ค่ะ อ๋อ ค่ะนะคะเดี๋ยวอีกสองสามท่านแล้วกันขอบพระคุณคุณแม่สุนันทาจากสระบุรีนะคะอ่าคุณแม่ส่งไมค์ <laughs> วันนี้ใช้เจ้าของวันเกิดนะจริงๆใช้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเมื่อวานก็ไม่ได้นอน เมื่อวานก็ไม่ได้นอน เอาโต๊ะเดียวเลยคะเอาตัวแทนหลายๆโต๊ะเลยค่ะแม่ เอาตัวแทนจากไหนดีจากไหนดีจากไหนไม่
แม่ได้ไหม
ทางไหนคะทางไหนคะอย่าให้แม่เดินไกลสงสารแม่ปวดเข่า <laughs> อะใครอยากเปิดใจนะทั่วประเทศกันละอ๋อขอบพระคุณแนะนำตัวจากไหนคะแม่
แนะนำตัวใช่ไหมคะ ค่ะดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุมาลีชัยสิทธิ์ค่ะ
ว้าผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะนะคะให้เกียรติมางานด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อดีตเป็นผู้อำนวยการที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตกาฬสินธุ์เกษียณมาสิบแปดปีแล้วค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำไมยังสาวขนาดนี้
ทำงานเป็น โอ้ยขอบพระคุณค่ะคุณมีบุญค่ะเพราะว่า
ตบมือหน่อยนะตบมือหน่อยเกษียณมา
เพราะ เพราะว่าติดตามน้องนันมาตลอดค่ะตั้งแต่ประกวดครั้งแรกที่แกเข้ารอบเอ่อที่ผ่านรอบออดิชั่น
ค่ะ
ติดตามมาเรื่อย จนกระทั่ง อะไรนะไอ้รอบอะไรนะหกคนนะนะที่จะต้องคัดเอาหนึ่งคนเพื่อเข้าไปชิงชนะเลิศ ก็ติดตามมาตลอด
ค่ะแม่
ค่ะพอแกได้แล้วประทับใจ คำถามนะคะที่ เอ่อ เอ่อเขา ดูถูกเขาพูดแบบ เชื้อชาตินะนะคะ
อ๋อที่
ก็เลย
มีข่าวว่ามีเรื่องดราม่าว่าน้องไม่ใช่คน่ไทยใช่ไหมคะแม่
ค่ะ ใช ใช่มีดราม่า
ค่ะ
แล้วก็แกตอบคำถามนะที่ พิธีกรถามว่ามีความรู้สึกยังไงแกตอบได้ดีได้คมได้ชัดมากนะคะ จำไม่ลืมนะคะแกบอกว่า ผม เป็นเด็กดอยก็จริงนะคะแต่ผมก็เป็นคนไทยและก็รักประเทศไทยเหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะค่ะ
โอ้ตบมือหน่อยค่ะแม่ยังจำได้อยู่นะคะ
ติดตามมาตลอดค่ะพอดีมา รู้จักกับอาจารย์บำเพ็ญนะคะก็เลยโทรคุยกับอาจารย์บำเพ็ญเห็นมีกลุ่ม เอฟ ซี ของคนโฮมรัก อีสานใช่ไหมฮะโฮมรักนันก็เข้าเป็นสมาชิกก็ติดตามมาตลอดค่ะน้องน่ารักนะคะก็ชมเชยก็ประมาณเกือบหกปีแล้วมั้งคะ นะคะจนจนเดี๋ยวนี้พอดีมาวันนี้ก็มาเจอ น้องๆแล้วก็ลูกศิษย์ค่ะที่จบจากราชมงคลเขาก็เป็น เอฟ ซี ของน้องนันเหมือนกันนะคะมาจากอำเภอสหัสขันธ์ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ๋อที่เดียวกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบขอบคุณมากๆนะคะดีใจมากที่ได้มาวันนี้เพิ่งเพิ่งจะ เพิ่งจะมาเห็นตัวจริงค่ะเห็นแต่ในรูปเห็นแต่ใน เอ่ออะไร ในในทีวี
วันวันนี้เป็นวันแรกที่จะเจอตัวจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่อยากกอดไม่ไม่ทราบว่าจะได้กอดลูกชายหรือเปล่านะคะ
โอ้ ไม่ต้อง เพราะว่าอย่างนี้ค่ะเพราะว่าหลังจากที่ร้องเพลงเสร็จอะน้องนันจะไม่เหมือนศิลปินอื่นที่โอสัมผัสมาเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอเสร็จงานปุ๊บขึ้นรถตู้กลับเลยแต่น้องนันเนี่ยจะถ่ายรูปกับแฟนคลับทุกคน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะมีร้อยก็ถ่ายร้อยมีพันก็ถ่ายพัน
อ๋อ โอ้ต้อง
โอเจอมาแล้วโอจัดงานเนี่ยให้เด็กๆเก็บของเสร็จจนแบบว่าเก็บอะไรเสร็จจนแบบมืดดึกดึกมากแล้ว
ต้อง ค่ะ ค่ะ แบบนี้แหละค่ะได้ใจ
ใช่ค่ะ
ได้ใจ
น้องก็ยังไม่กลับค่ะ
เอฟ ซี ไม่ถือเนื้อถือตัวให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนทุกคนนะคะรู้ว่าที่กาฬสินธุ์นี้ก็เป็น
ค่ะ
เอฟ ซี ของน้องนันเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ
พอดีได้เล่าให้สสบุญลื่นสิงห์ทะเลศฟังความจริงก็เป็นอดีตแล้วเนาะก็ยุบสภาไปแล้วนะ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าท่านจะมานะ
ค่ะ
ก็ฝากเงินมา สนับสนุนให้น้องนันอยู่อาจจะมาประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านก็ยินดีก็เป็น เอฟ ซี ของน้องนันอีกคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่า เป็นความโชคดีนะคะของน้องนันด้วยที่ระดับสสนะคะก็ติดตามและบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็เปิด เรื่องไอ้เรื่องราวเก่าๆของน้องนันเพลงเก่าๆของน้องนันฟังอยู่ตลอดว่านะคะทั้งคืนขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ราชมงคลขอบพระคุณที่ให้เกียรติมาแล้วก็เป็นแม่ใหม่ด้วยนะคะโอขอท้ายๆอีกสักสองท่านแล้วกันอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอีกท่านหนึ่งน้องนันยังไม่พร้อมก็จะต่ออีกหนึ่งท่าน <laughs> นะคะเพราะว่าจะได้
โอคะขอขออีกสองท่านนะ
ได้ค่ะแม่ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งก็จะขอตัวแทนจากแม่ใหม่จากอสส
ได้ค่ะแม่ค่ะได้ ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะแม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนะคะเพ็ญจิตงามนิธิพรค่ะก็ อยู่ที่เป็นเกษียณค่ะมาหกปีแล้วค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีตำแหน่งสุดท้ายก็คือเป็นอะไรนะมาหลายตำแหน่งอย่างเลย <laughs> นะคะตำแหน่งก็คือหัวโขนนะคะก็ ชอบน้องงานตรงที่น้องงานน่ะน่ารักแล้วก็ เสียงเพราะคือชอบนักร้องที่เสียงทุ้มอะค่ะถ้าเจอเสียงทุ้มเมื่อไหร่ใจก็ละลายค่ะแต่ไม่ตาม
จันละ
ไม่ได้ตามค่ะเพราะว่าตอนแรกๆไม่ตามเพราะว่าเพื่อนฝูงไม่อยู่ค่ะเขาทำงานอยู่เพราะเขาเกษียณก็รีบติดตัวไปด้วยกันอีกสองท่านเนี่ยค่ะก็น้องเป้า ค่ะน้องหลิงอันนี้ก็เป็นหัวหน้าของฉุกเฉินรามามีอะไรนะคะไปหาได้ไม่ค่อยรอด
ค่ะ อ้าว
ไม่รับ
หวังหวังว่าคงไม่มีใครไปใช้บริการ
ไม่ไม่รับเพราะมือทองนี่มือทองค่ะปั๊มอย่างเดียว ซี พี อาร์ เป็นเจ้าเป็นหัวหน้าห้องกู้ชีพนะคะก็นี่ก็ต่อเนื่องกันและนี่ก็ศัลยกรรมนะคะถ้าปัสสาวะไม่ไม่ไหลอะไรเนี่ย
อันนี้อยู่กาฬสินธุ์ อันนี้อยู่กาฬสินธุ์ป่ะคะ
ค่ะอันนี้อยู่รามาธิบดีค่ะ
อ๋อประโน
ถ้าปัสสาวะมีปัญหา
รามาธิบดี
ค่ะ
โรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะ
ค่ะ
ระบบทางเดินปัสสาวะมีปัญหาหาเขาหรือสมองเส้นเลือดแตกอะไรก็หาเขาถ้าฉุกเฉินเจ็บแน่นหน้าอกหาที่นี่ค่ะทำได้
ค่ะ ค่ะทีนี้ก็
แล้วก็ตามได้ตอนนี้ตามเยอะมาก
แล้วแล้วแล้วเดินทางมายังไงคะจากกรุงเทพ
ได้ค่ะสามีที่รักค่ะขับรถให้
อ๋อ ขอบพระคุณสามีสุดที่รักด้วยนะ
ค่ะ สามีก็เป็นวิศวกรแล้วก็รับเหมาก่อสร้างแต่แต่ก็ไม่ไม่รับงานค่ะเพราะแก่แล้วนะคะก็
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลย ค่ะ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยเดือนนี้เดินทางห้าครั้งแล้วค่ะตั้งแต่ไหนนะไปไหน ไปเพชรบุรีความจำเสร็จเพชรบุรีทุ่งครูแล้วก็พิษณุโลกแล้วก็ถึงที่นี่
โอ้โหเสียงตบมือให้ท่านหน่อยค่ะน่ารักมาก
แล้วก็ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วที่จะบอก
น่ารักมากๆค่ะ
ที่จะบอกสุดท้ายคือรักแม่เพนนะคะแม่เพนแล้วก็แม่อีสานหลายๆท่านที่เจอกันเพราะว่าประทับใจในการต้อนรับที่โคราชแล้วก็ที่ ขอนแก่นค่ะก็เลยเข้ามาในกลุ่มแล้วก็รักแม่ทุกคนรักทุกกลุ่มค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ โอ้ชอบประโยคสุดท้ายมากๆเลยรักแม่ทุกคนรักทุกกลุ่มนี่อยากจะได้ยินทุกท่านพูดอย่างนี้รักแม่ทุกคนรักทุกกลุ่มเรามีหลายกลุ่มแต่เราหัวใจเดียวกันใช่ไหมคะแม่
ขอบคุณแม่แม่มานะคะรักเหมือนลูกชายเลยลูกชายก็รักแม่ทุกๆคน
ค่ะ
เดี๋ยวขอพี่เป็นขออนุญาต เอฟ ซี จากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาไสยนะคะ
ค่ะได้
ติดตามลูกตลอดแต่ไม่มี
ได้งาน งาน
โอกาสได้เจอตัวเป็นๆของน้องเหมือนกัน
งานนี้งานงานของแม่ค่ะเต็มที่ค่ะแม่
ขอส่งมา
อันนี้อันนี้แม่ใหม่หรือเปล่า
อันนี้ เอฟ ซี ใหม่
แม่ใหม่หรือเปล่าคะ แม่ใหม่แนะนำตัวนิดนึง <laughs> ค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะพิสมัยคุณเจริญนะคะ คุณครู ชำนาญการพิเศษโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาศัยนะคะ เอฟ ซี ใหม่นะคะก็คือติดตาม
ตบมือ ตบมือต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็คือเคยอยู่กับ พี่บำเพ็ญมาตลอดนะคะ คราวที่แล้วก็คือพี่คนนี้นี่มีความจริงใจ ด้วยรักและผูกพันด้วยกันมาตลอดนะคะคราวที่แล้วผิดพลาดเนาะ อ่า อี พี หนึ่งจองไว้แล้ว ปรากฏว่าวันนั้นติดภารกิจติดประชุม ก็เลยไม่ได้มานะคะก็เลยบอกว่า ถ้าลูกมาวันไหนอย่าลืมบอกด้วยนะคะ
อีพี แรกนี่คือที่ไหนคะ
ที่นี่ค่ะ
อ๋อ
ที่นี่ค่ะที่ตรงนี้ค่ะ
ครั้งแรก ใช่ไหม
ค่ะออนซอนอีสานค่ะ
อ๋อออนอ๋อออนซอนอีสาน
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะก็วันนี้รู้สึกว่า ตื้นตันใจภูมิใจนะคะก็คือครั้งแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาวันนั้นเมื่อวันที่สิบแปด พี่เพนไปวันเกิดเอ้ยไปวันบวชลูกชาย ก็เลยบอกว่ามีงานอะไร ก็เลยว่าถ้างั้นก็ ให้มางานนี้นะคะวันนี้ติดภารกิจที่วันนี้ถึงแม้จะติดอะไรก็คือต้องมาให้ได้นะคะ
ต้องมาให้ได้
ค่ะต้องมาให้ได้เพื่อจะได้พบกัน
ตบมือให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะเพื่อจะได้พบกับลูกนะคะอาจารย์ไมค์ทองคำไม่เคยเจอหน้าเลยนะคะได้ยินแต่เสียงเพลงแล้วก็มีอะไรพี่เพนก็จะเป็นคนบอกนะคะ งานนี้นี่ก็คือ ปลื้มใจสุดๆกันแล้วกันนะคะด้วยรักและผูกพันกับพี่เพนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณขอบพระคุณมากๆเลยชอบคำว่าด้วยรักและผูกพันหลายๆท่านก็บอกว่าด้วยรักและผูกพัน
ขอบคุณน้องสาวพูดเพลงมากๆเลย
ค่ะ ค่ะแม่เชิญเชิญค่ะ
อีกอีกสักคำถามอีกสัก
อีกสักท่านใช่ไหมคะเอาเก่าหรือใหม่แม่
ท่านได้ไหม
เอาเก่าหรือใหม่ดี
อ่ะคุณแม่คะขอความร่วมมือหน่อย
แม่ แม่แม่ขามี
แต่แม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 ่ไม่ต้องน้อยใจนะคะท่านไหนที่ไม่ได้ ไม่ได้รับไหม ก็รู้อยู่ว่า
มีมีท่านรองท่านรองปิ๋วท่านรองปิ๋วค่ะ
แม่แม่น้องนัน แม่แม่น้องนันทุกดวงนะคะเรามีวันนี้ได้ก็เพราะเรามีดวงใจดวงเดียวกันเนาะแม่เนาะไม่น้อยใจนะคะ
ขอบคุณค่ะขอเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่จะได้แสดงความรู้สึกว่าตั้งแต่พบมาและความรู้สึกกับนักร้องอนันต์ไมค์ทองคำนะคะ คือครั้งแรกที่ได้รู้จักก็คือได้ดูการประกวดนะคะ ได้ดูการประกวดแล้วก็วันนั้น คุณพันธ์ก็บอกว่า จะมีนักร้องชาวดอยมาร้องเพลงเราก็จะไปทำธุระก็รอดูนิดนึงว่าชาวดอยหนุ่มดอยจะมาร้องเพลงลูกทุ่งนี่เป็นยังไงนะคะ พอเห็นก็ก็ปรากฏว่าเขาร้องเสียงเพราะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ประทับใจภาพที่เขาแบกแม่ค่ะ ภาพนั้นทำให้เราเสียน้ำตาก็เลยสงสารเริ่มจากการสงสารก่อนนะคะว่าที่เขาต้องแบกแม่ตอนตอนที่เขาถ่ายทำคลิปนะคะคืออนันต์ตัวใหญ่แล้วนะคะตัวโตแล้วแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์จริงๆก็คือเขาตัวเล็กๆนะคะ แค่ปสามปสี่หรืออะไรประมาณนี้ค่ะก็รู้สึกว่าสงสารภาพนั้นเป็นภาพแรกที่ทำให้ติดตามนักร้องชื่ออนันต์ไมค์ทองคำค่ะแล้วก็ ครั้งแรกที่เจอนะคะป้าติ๋มจัดงานที่โคราชก็ไปร่วมงานโดยวันนั้นไปประชุมที่กรุงเทพค่ะก็เลยบอกเอ๊ะจะเดินทางกลับพอดีก็เลยโทรหาป้าตุ๋มป้าตุ๋มบอกเต็มแล้วก็เลยบอกขอหน่อยนะป้าตุ๋มขอหนึ่งป้าติ๋มนะคะ ขอหนึ่งที่นะคะให้ปิ๋วดูหน่อยปิ๋วอยากเห็นนักร้องอนันต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ปรากฏว่ามาถึงก็เห็นครั้งแรกนะคะเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยความรู้สึกนะคะก็เหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยก็น่ารักมากวันนี้แม่ๆที่มาใหม่นะคะก็จะได้เห็นความน่ารักของลูกเหมือนที่ปิ๋วเคยเห็นลูกครั้งแรกค่ะและความน่ารักตรงนั้นก็มีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านรองปิวค่ะตอนนี้อนันต์มาแล้วนะคะมาแล้วเดี๋ยวขอขออนุญาต
เดี๋ยวลงไลฟ์นะคะเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ